สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนซื้อ skin Fortnite จากเว็บ eneba นะครับ ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะ ก็ตะกี้ทำคลิปไปแล้วแหละ แต่แม่งจ่ายเงินไม่ได้ไม่รู้เป็นไรมา เดี๋ยวลองอีกเป็น Microsoft Edge ตะกี้ผมใช้ Google Chrome แม่งไม่ได้นะ โอเคมา วันนี้ผมจะมาซื้อRebirth harleyquinn กับ ไอ้ Batman Joker โอเค เดี๋ยวมาซื้อ 2 อันเลยนะครับผม มา อันดับแรกสอนวิธีดูเลยก็คือ แนะนำให้ global นะครับ คือทั่วโลกสากลนะ แนะนำให้ดูคำนี้เลย คือถ้ามีคำเนี้ย อย่างน้อยก็คือซื้อได้แล้วแน่นอน แล้วก็แนะนำให้มาดูตรงนี้อีกทีคำว่าทั่วโลก แล้วก็ดูตรงนี้นะ เนี่ย ไอ้คำเล็กๆตรงเนี้ย สามารถเปิดใช้งานได้ในไทยนะครับ คือถ้ามีอันเนี้ยยังไงก็เปิดได้ หรือถ้ามีติ๊กถูกยังไงก็ใช้ในไทยได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือ ถ้าคุณเล่นบน PC เนี่ย ผมแนะนำว่า ให้มันนี่นะ เป็นคำว่า Epic Game นะ เป็นแพลตฟอร์ม Epic Game เพราะ บางอันก็น่าจะมีของ Xbox ด้วยมั้งXbox หรืออะไรต่างๆนานาแล้วก็ดูตรงนี้ด้วยก็ดีนะครับ ทำงานบน Windows Mac อันนี้ผมว่าไม่น่าเกี่ยวเพราะว่าอันนี้น่าจะอ้างอิงมาจากตัวเกมนะ ที่เล่นได้กับ Linux ไม่ได้เลย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม Digital Key ก็ เป็น CD Key อย่างที่เราเข้าใจนะครับ มันไม่น่าจะมีแบบเป็นกล่องแผ่นกระดาษหรอกเนาะในเว็บเนี้ย โอเคมา ในส่วนทางอันนี้ก็ จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับ ผมจะเลือกอันถูกสุดนะครับ ก็แนะนำให้ดูเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ หรือไม่ก็ดูติ๊กถูกด้านหลังนะครับ ถ้ามีผมแนะนำว่าน่าจะเชื่อใจได้ แล้วก็ดูคะแนนด้วยก็ดี แต่ถ้าใครแบบจะอยาก จะ save ตัวเองไปมากกว่านี้ก็ แนะนำให้ดูเรตติ้งหรือไม่ก็ตรงเนี้ยครับ อันนี้ผู้ขายชั้นนำนะ คือขายได้เยอะก็ แต่แม่งก็ไม่ได้แปลว่า จะใช้ได้เสมอไปนะ แต่ก็แนะนำให้ดูเรตติ้งนะครับมา แต่ส่วนผมวันนี้ จะดูอันที่ ถูกสุดนะครับ จะเป็นของคุณ บารอนคีนะครับ เหมือนมาโปรโมทให้เขาแต่ไม่ได้โปรโมทนะครับ อันนี้ซื้อจริงนะครับ มาหยิบใส่ตะกร้าเลย จะซื้อ2แพ็คนะครับ มา ชำระเงินตอนนี้เลยนะครับชำระเลย ไม่ต้องรีรอก็เดี๋ยวจะมี ไอ้นี่สักนิดนึง ภาษี แวต ผมจะใช้เป็นพร้อมเพย์นะ สมัยนี้รู้สึกค่อนข้างสะดวกมาก คือถ้าเราไปใช้บัตรเดบิตหรือ True Money Wallet แม่งจะ คูณไปเยอะกว่านี้ แต่พร้อมเพย์นี่เสียแค่5 แวตนะครับ โอเค กดไปเลย เป็น192 192.51 สตางค์นะครับผมนะ ง่ายๆง่ายๆง่ายๆก็คือ มา เนี่ยผมจ่ายตรงนี้ เนี่ยผมชำระเงินตรงนี้ไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร ถ้าไม่ได้รอบนี้เดี๋ยวต้องทำในโทรศัพท์แล้วเนี่ยได้ละ ทำไมตะกี้ใช้ของ Google Chrome ไม่ได้ อันนี้ก็ให้มา ที่แอปธนาคารหรือ True Money Wallet ก็ได้นะ แล้วก็กดไปที่สแกน อันนี้ผมขอ ไม่ให้ดูผมคิดว่าทุกคนน่าจะสแกนจ่ายเป็นนะ โอเคก็สแกนไปเลย ในส่วนนี้ผม สแกน โอเค ผมสแกนจ่ายไปแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึง กดยืนยันสแกนจ่ายไปแล้ว กดยืนยันสแกนจ่ายไปแล้วมันก็จะขึ้นว่า payment complete นะครับผม แล้วมันก็จะพาเรากลับไปหน้าอันนี้ อันนี้คือเราได้นะ กดดูรายละเอียดการสั่งซื้อ นะครับผม ก็ บางคนอาจจะแบบ เขาเรียกว่า เอ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย กูแม่งนานซื้อผิดว่ะ เชี่ย ทำไงดีวะ แม่งกดชำระเงินไปแล้วด้วย นะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เรามาถึงหน้านี้ หน้าที่ดูคีย์มันจะมีคำว่า ขอคืนเงินกับแสดงคีย์เห็นไหม แล้วก็มันจะขึ้นตรงนี้ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้ซื้อผลิตภัณฑ์ดิจิทัลที่ถูกต้องเนื่องจากการคืนสินค้าจะไม่สามารถคืนได้เมื่อเปิดผลิตภัณฑ์แล้วมันก็จะมีให้เรายืนยันก็ ถ้าแม่งไม่ถูก ตามนี้เราก็กดขอคืนเงิน refund แต่ของผมมันถูกนะครับ Epic Game ทั่วโลกแสดงคีย์ ไป let's go โอเค เป็นคีย์เราก็กด copy ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง เว็บนี้ไว้ให้แล้วกันเนาะ เป็นเว็บ redeem key ของ Epic เอ้ย ของ Fortnite โอเค ผม redeem ดูดิจะใช้ได้ไหม โอเค activate ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม success อย่างนี้คือใช้ได้นะครับ back to home ก็ถ้าสมมุติใช้ไม่ได้จะเป็นไงนะครับ เอ้า ไอ้เชี่ยผมมาหน้านี้ให้กูอีก โอเคนะ เดี๋ยวตัดไปตอนไอ้หน้าใส่คีย์แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ถ้าสมมุติไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้นะ ผมใส่คีย์ซ้ำกับตะกี้นะ ถ้าสมมุติไม่ได้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูถ้าสมมติไม่ได้ นี่มันจะขึ้นว่า คีย์เราถูกใช้ไปแล้วประมาณนั้นนะครับผมนะ โอเค มา เรามาดูอีกอัน ของ ไอ้ batman โจ๊กเกอร์ อันนี้ถูกต้องนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแสดงคีย์มาเรียบร้อย ปึ๊บ ก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ คีย์ นะครับผม activate ได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่หาเลยนะ โอเคได้ครับ มา ในส่วนหน้านี้คือเราได้ทั้งสองอันแล้ว ทั้งสองโค้ดแหละ harleyquinn กับ batman Wulas <laughs> อ่านชื่อผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเราแม่งได้จริงหรือเปล่านะครับ ไป let's go เดี๋ยวตัดกันไปในตัวเกมเลยดีกว่า
その1、いつもと違う髪型に気がつくこと。その2、ちゃんと靴。